เทเลอร์สวิฟต์เล็กน้อย
อ่าเทเลอร์สวิฟต์นะคะ
ค่ะ
น้องแพทก็มีข้อมูลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้ใช้เวลาบางส่วนของช่วงชีวิตของเทเลอร์สวิฟต์เนี่ยนะคะ ไปให้กำลังใจหนูน้อยจอแดน
ใช่ค่ะ
นิคคอสันอายุเจ็ดขวบใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่สบายใช่ไหมเอ่ย
จริงๆ Taylor Swift เป็นไอดอลแพทนะคะ
อ๋อค่ะ
ทุกวันนี้ที่แพทเรียนกีตาร์ก็เพราะเขา
อื
อืมนี่แหละค่ะ ไปให้กำลังใจนะคะ
ม
ซึ่งน้องเขาป่วยเป็นสองโรคเลยใช่ไหมคะ
ใช่ลูคีเมียมะเร็งเม็ดเลือดขาวนั่นเองนะคะ แล้วก็ป่วยด้วยโรควิลเลียมซินโดรมหรือว่าโรคพันธุกรรมหายาก มันจะส่งผลต่อพัฒนาการของน้องอะนะคะ
อืม
เทเลอร์ก็จะใช้เวลาช่วงหนึ่งอยู่กับจอแดนที่โรงพยาบาลเด็กบอสตันในอเมริกาค่ะ
ค่ะ
ระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลเธอก็ถามจอแดนนะคะ ถามน้องว่าอยากฟังเพลงอะไร เดี๋ยวจะเล่นให้ฟัง แล้วเทเลอร์สวิฟต์ก็คว้ากีตาร์มาเล่น แล้วก็ร้องเพลงนี้นะคะ We are never getting back together ค่ะ ก็เต้นไปด้วยกันนะคะ ทั้งร้องทั้งเต้นค่ะ ใช้เวลาทั้งวันคุยกับจอแดนเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสไปเดอร์แมนเรื่องเกมฮอกกี้
อืม
ให้กำลังใจเพื่อนใหม่นะคะ
นั่นแหละครับ น่ารักนะฮะ
น่ารัก
นี่ไปให้กำลังใจเด็กที่เจ็บป่วย
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นกุศลจริงๆน่ารักดูจะทุ่มจริงๆ
ใช่ค่ะพี่
เออ ก็เท่ไปอีกแบบนะแพทนะ
เทหนูว่าไปเรียนกีตาร์เพราะเขาเลยนะ
เหรอ ท
ใชุ่เนี่ย
กวันนี้เล่นได้ยังคะ
เล่นได้ค่ะ
จริงหรือเปล่า
เอ๊ะเดี๋ยวจะใช้คำว่าได้เล่น
ได้เล่น
หนูได้เล่นกีตาร์ด้วยอย่างนี้
หรือเล่นได้
ใช่เดี๋ยวหนูเล่นโชว์วันไหนหนูมาโชว์ดีกว่า
อ่ะวันนี้